มาแล้วมาแล้วใช่ไหม นี่ผู้ใดซื้อผู้ใดขับ
ขอบคุณครับ
นายเอกวะ นายเอกเออมาไวแท้ <laughs> ไปแล้วไปไปเอาขึ้นเอา นี่เห็นบ่เห็นบ่ รถมาแล้วครับพี่น้องรถไถเด้นี่มาซอยดึง รถติดลม เนื่องจากว่าบ่ชินทาง
ไอ้โซ่โต
ต้องมีอุปกรณ์มีโซ่อย่างดีพร้อมต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอ
ผมเคยถูกเอาข่าวติดรถมาอยู่ข่าวใหญ่
โอ้มีข่าว
เอาลงรถ ไปล่างเอาลงรถผมก็เราขึ้นอีก
โอ้ นั่นนี่แหละย่ามาลงผันเอา ผันมีเหตุ
ครับ
อ่าต้องติดไว้เสมอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา มาเบิ่งเอารถขึ้นจาก
ผมอยากตัวก่อน เพื่อของ
เอารถหกล้อขึ้นครับรถขนรถไม่ห้อยครับ นุ่มสมบูรณ์ นายห้อยขมิน แค่ปอมัน
เอาใส่ยาวๆไว้ครับ
โอ้ โอ้น่ะมีสลักให้ด้วย
เอาเอาเอาเผื่อยาวๆไปสู่นั่น
โอ้
เอายาวๆเอายาวๆมันจะบ่ อ่า
เอาขึ้นเด้อหมอเฒ่าเอ้ย นะครับมาเบิ่งรถ ติดลมครับพี่น้อง เดี๋ยวยังว่าตึง อ่า อ่า รอเปล่า โอ้แห้งเนาะรถเนาะ โอ้โห โอ้สุดยอด ยอดสุดยอด ขึ้นอย่างง่ายดาย เอาพบกันซ้ำหนึ่งครับพี่น้องครับ